สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเนื้อหาจากหนังสือที่อืมน่าสนใจมากๆเล่มหนึ่งค่ะ คู่มือบริหารความโลภของครูธรรม วงษ์แสงทอง คือแหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ย บอกเลยว่าไม่ใช่แค่อ่านแล้วจบนะคะ มันเหมือนคู่มือที่เราต้องเออต้องลงมือทำจริง ๆ ด้วย เหมือนเราอยากว่ายน้ำเป็นก็ต้องโดดลงสระไปเลยค่ะ ถึงจะเข้าใจจริง ๆ
ใช่เลยครับ เพราะหนังสือเล่มนี้เขาพุ่งเป้าไปที่คำว่าความโลภโดยตรงเลยนะ ซึ่งผู้เขียนเองเขาก็ให้คำนิยามไว้เอ่อชัดเจนดีครับ ว่ามันคือความอยากได้ในสิ่งที่มันมากเกินจำเป็น หรือแบบว่าความอยากที่ไม่รู้จักพอสักทีซึ่งผลที่ตามมาก็หนีไม่พ้นความไม่พอใจ ความทุกข์ทางใจวนๆอยู่อย่างนั้นครับ
ค่ะ แต่แต่ที่น่าสนใจมากๆ คือหนังสือไม่ได้มองว่าความโลภมีแต่ด้านลบอย่างเดียวนะคะ มีมุมที่คาดไม่ถึงเหมือนกัน คือถ้าเราเข้าใจมันควบคุมมันได้ดีๆ เนี่ย มันอาจจะกลายเป็นเอ่อแรงผลักดันให้เราพยายามหรือกล้าตั้งเป้าหมายใหญ่ ๆ ได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นมุมที่น่าสนใจมาก แต่แน่นอนถ้าปล่อยให้มันเกินขอบเขตไป ผลเสียก็เอ่อรุนแรงเหมือนกัน ทั้งความเครียดสะสม ปัญหาสุขภาพ หรือแม้กระทั่ง
ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็อาจจะพังได้เลยนะคะ
ใช่ครับครับ หนักเลยทีเดียว หนังสือเขาก็เลยรวบรวมมุมมองในการทำความเข้าใจไอ้เจ้าความโลภเนี่ยไว้หลายมิติเลยครับ ทั้งในเชิงจิตวิทยาที่มองว่ามันอาจจะเกิดจากเอ่อความต้องการลึกๆ ที่ไม่เคยถูกเติมเต็ม หรือว่าการเรียนรู้ที่จะหาความสุขจากการยอมรับจากปัจจัยภายนอกตลอดเวลา
อืม ค่ะ
กับอีกมุมที่สำคัญมากๆ ก็คือจากหลักพุทธศาสนาครับ ที่ชี้ชัดเลยว่าความโลภหรือโลภะเนี่ยเป็นกิเลสตัวหลักตัวหนึ่งเลย เป็นต้นตอของความทุกข์โดยตรงทำให้จิตใจเรามันวุ่นวายไม่สงบเอาซะเลย
ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ที่เราจะเอาหลักการเหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ใช่ไหมคะ
หัวใจสำคัญอยู่ตรงนั้นเลยครับ หนังสือเน้นมากๆว่า การบริหารความโลภเนี่ยไม่ใช่การไปกดมันไว้ หรือห้ามความต้องการสมดนะ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะรู้จักพอ แล้วก็จัดการกับความอยากนั้นอย่างมีสติ คือรู้ทันมันนะครับ เพื่อไม่ให้มันกลายเป็นเจ้านายเรา และมาขวางความสุขหรือการเติบโตของเรา หนังสือก็เลยเสนอแนวทางปฏิบัติที่จับต้องได้เลย เริ่มตั้งแต่พื้นฐานสำคัญ คือการฝึกสติหรือ mindfulness
การฝึกสตินี่เอง
ครับ ซึ่งไม่ใช่แค่นั่งหลับตานะครับ แต่คือการฝึกรู้เท่าทันความคิดความอยาก ที่มันผุดขึ้นมาในใจเรา ก่อนที่เราจะเผลอทำตามมันไป
การรู้ทันความคิดนี่สำคัญจริง ๆ ค่ะ แล้วมีเครื่องมืออื่นอีกไหมคะที่หนังสือแนะนำ
มีครับ นอกจากสติแล้วก็ยังมีการฝึกสมาธิหรือ concentration เพื่อสร้างกำลังใจให้มั่นคง ไม่หวั่นไหวง่ายๆ ไปตามสิ่งเร้าหรือความอยากที่เข้ามา และที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการพัฒนาปัญญาหรือ wisdom
ปัญญา
ครับ ในที่นี้คือความเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตนะครับ เช่น การยอมรับความไม่แน่นอน ความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆ รวมถึงความต้องการของเราเองด้วย พอเราเห็นตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย ความยึดติดมันก็จะค่อยๆ คลายลงได้เองครับ
ฟังดูเป็นหลักการที่ลึกซึ้ง แต่ก็น่าจะปฏิบัติได้จริงนะคะ นอกจากเรื่องภายในใจแล้ว มีการปรับมุมมองหรือการกระทำภายนอกที่ช่วยเสริมไหมคะ
มีแน่นอนครับ หนังสือพูดถึงเรื่องการพัฒนาความพอใจในสิ่งที่มีอยู่ หรือสันโดษนะครับ คือการฝึกชื่นชมเห็นคุณค่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว แทนที่จะมองหาแต่สิ่งที่ยังขาดอยู่ตลอดเวลา อันนี้ช่วยลดความรู้สึกพร่องได้เยอะเลย แล้วก็การตั้งเป้าหมายชีวิตที่มีความหมาย ที่มันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องวัตถุหรือหน้าตาทางสังคม
อืม ค่ะ เข้าใจค่ะ
ครับ รวมถึงการฝึกให้หรือทาน อันนี้เป็นวิธีลดความตระหนี่ ความยึดติดในของนอกกายได้ดีมากๆเลย และการฝึกปล่อยวางหรือ letting go สิ่งที่ไม่จำเป็นจริง ๆ หรือความคิดความคาดหวังที่ทำให้เราเป็นทุกข์ รวมถึงการหมั่นตั้งคำถามกับความอยากของตัวเองบ่อยๆ ครับ ว่าเอ๊ะ นี่คือสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ หรือเป็นแค่ความอยากฉาบฉวยกันแน่
ทั้งหมดที่ว่ามานี้ยิ่งน่าเชื่อถือมากขึ้นไปอีก เมื่อเชื่อมโยงกับประสบการณ์ตรงของผู้เขียนเองใช่ไหมคะ ที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวการต่อสู้ การดิ้นรนผ่านความยากลำบากในชีวิตมา จนมาถึงจุดที่เข้าใจแล้วก็ก้าวข้ามปัญหาเหล่านั้นได้ มันทำให้หลักการต่างๆ ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลย ไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะคะ
ใช่เลยครับ ประสบการณ์จริงของผู้เขียนเนี่ยแหละครับ เป็นเหมือนบทพิสูจน์ว่าหลักการเหล่านี้มัน work จริง และบทสรุปสำคัญที่หนังสือทิ้งท้ายไว้ก็คือ ไม่ว่าปัญหาจะหนักหนาแค่ไหน มันสามารถคลี่คลายได้ด้วยองค์ประกอบ สาม อย่าง คือ สติ ปัญญา และเวลาที่เหมาะสม บวกกับความเพียรพยายามที่ไม่ย่อท้อ ดังนั้นการบริหารความโลภจึงไม่ใช่การไปทำลายความอยากนะ แต่เป็นการเดินทางเพื่อค้นพบชีวิตที่ อืม สมดุล สงบ และก็มีความสุขอย่างยั่งยืนจริง ๆ ครับ
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากค่ะ ทำให้เราต้องกลับมามองตัวเองเลยจริง ๆ หนังสือเล่มนี้ก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจ ให้เราไปขบคิดกันต่อนะคะว่า ถ้าความร่ำรวยที่แท้จริง คือความรู้สึกพอในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็ ในวันนี้มีอะไรเล็กๆ น้อยๆที่เราแต่ละคนพอจะเริ่มต้นทำได้บ้าง เพื่อหันมาชื่นชมสิ่งดีๆ ที่มีอยู่รอบตัว แทนที่จะปล่อยใจให้วิ่งตามหาสิ่งที่ยังขาดหายไปอยู่เรื่อยๆล่ะคะ